ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
พญามุจรินนาคราชมี7เศียรหรือ9เศียรเจ้าคะตามรูปถ่ายของกรมศิลปากรเกี่ยวกับพญานาคปกพบเห็นทั่วไปว่ามี7เศียรจึงกราบเรียนถามหลวงปู่ขอความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยเจ้าค่ะ
เศียรเนี่ยไม่เป็นที่สุดแห่งพญานาคหรอก พญานาคเนี่ยอย่าว่าแต่7เศียร9เศียรเลย10เศียร15เศียรก็ยังทำได้เลย เพราะเป็นธรรมชาติของผู้มีฤทธิ์บันดาล ไม่เป็นที่ยุติได้หรอกว่าจะมีกี่เศียร เรื่องนี้เนี่ย กูเคยไปนั่งคุยปุจฉาวิสัชนากับสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดอดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามก่อนจะทำพญานาคผมเนี่ย ถามว่า พระเดชพระคุณครับ นาคเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมีกี่เศียรกันแน่ ท่านก็ตอบแบบนี้แหละบอก ปู่ นาคเนี่ย เป็นสัตว์ผสมเทพเพราะฉะนั้นจะได้กี่เศียรก็ทำได้ แต่บันดาลให้กี่เศียรก็ทำได้แต่ยุคในครั้งโบราณกาลตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์มาเนี่ยเขานิยมทำ7เศียร เราก็เชื่อกันว่านาคมี7เศียรก่อนหน้านั้นเขาก็ทำกัน9เศียรก็มี3เศียรก็มี นาค3เศียรเคยเจอไหม เพราะฉะนั้นไม่เป็นที่ยุติได้หรอกว่านาคจะมีทั้งกี่เศียรมึงจะทำทั้ง15เศียร18เศียรก็เรื่องของมึงฮะมึงอยากปั้น มันอยู่ที่อิทธิฤทธิ์อำนาจบันดาลดลของนาคตนนั้นๆ แต่นาคที่กูทำนี่กี่เศียรวะ ก็ตามรัชกาลที่9ยึดถือเอารัชกาลที่9ก็นาค9เศียรเกิดในยุครัชกาลที่9เท่านั้น จบ
สาธุเจ้าค่ะ